กาสได้ มีโอกาสได้ มีโอกาส happy อารมณ์ดี มีโอกาสได้ มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนโต แต่มันต้องรอนิดหนึ่งนะ เออ มันต้องผ่านกระบวนการอะไรต่างๆ นิดหนึ่ง แต่มีโอกาสได้นะ มันอาจจะไม่รวดเร็วทันใจ แต่ก็ไม่ได้ช้าเกินไปหรอกนะ ถ้าดูจากพลังงานตรงนี้นะ เออ มีโอกาสได้ค่ะนะ มันได้มาจากความสามารถของคุณ ได้มาจากดวงชะตาของคุณ บุญกุศลของคุณนี่แหละนะ ความสามารถของคุณนี่แหละ มีโอกาสได้อยู่แล้ว ได้อยู่แล้วค่ะ เนาะ ได้อยู่แล้ว แต่ต้อง แต่แต่อาจจะไม่รวดเร็วทันใจ อาจจะต้องรอนิดนึง อาจจะมีช่วงเวลาของการรอหน่อยนึงเนาะ มีโอกาสที่จะได้เพียงแต่ว่าต้องรอนิดนึงนะ มีโอกาสได้เร็วๆนี้ มันอาจจะไม่รวดเร็วทันใจเหมือนคุณอยากได้ภายในวันสองวันเนี้ย มันอาจจะแบบอ่ะอาจจะเป็นสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ดูจากพลังงานตรงนี้ มีโอกาสได้ มีโอกาสได้ แต่รอหน่อยแค่นั้นเองเนาะ นะ อึดใจเดียวเท่านั้นนะ อึดใจเดียวเท่านั้นคุณได้แน่นอน เรื่องของเงินก้อนโตนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ อ่ะ สุดท้ายขออีกสักหนึ่งใบ เออเออ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่ามีโอกาสได้นะ มีโอกาสได้อยู่นะคะ เออ ติดตามเรื่องหน่อย ลงมือทำหน่อยนะคะ หรือว่าลงมือลงแรงทำสิ่งต่างๆ ติดตามเรื่องต่างๆ ด้วยตัวเองได้แน่นอนค่ะ การเงินมาแล้วนะ เออ มีโอกาสได้เงินก้อนโต แต่ต้องรอหน่อยนะ มันอาจจะไม่รวดเร็วทันใจ แต่ได้แน่ ไม่นานเกินรออย่างนี้แล้วกัน เออ